ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของดวงตาที่ 3 ของ Doctor Strange ครับ ซึ่งจาก teaser ของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับ เราก็ได้เห็น Sinister Strange หนึ่งในตัวแปรของ Doctor Strange ได้เบิกดวงตาที่ 3 ของเขาออกมานะครับ หลังจากที่เรื่องราวของ Multiverse ได้แตกแขนงออกในซีรีส์โลกิมาจนถึงหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home ครับ ที่ Doctor Strange เปิดประตูสู่ Multiverse โดยไม่ได้ตั้งใจ และแม้ว่าเขาจะสามารถปิดมันไปแล้วนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าความโกลาหลครั้งใหญ่นี้กำลังเกิดขึ้นอีกครั้ง และนี่อาจจะเป็นผลกระทบที่ตามมาที่เรายังคาดไม่ถึงที่เกี่ยวข้องกับ Multiverse นั่นเองครับ ซึ่งเมื่อหนัง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ได้ฉายลงไปในวันที่ 4 พฤษภาคมนี้แล้วเนี่ย เราก็คงจะได้คำตอบกันสักทีครับ และตอนนี้ทางโรงหนังในบ้านเราไม่ว่าจะเป็น Major Cineplex หรือ SF Cinema นะครับ ก็ได้มีการเปิดให้ซื้อตั๋วล่วงหน้ากันแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมรีบไปจองกันนะครับ เพราะว่าวันนั้นอาจจะไม่มีที่นั่งให้คุณได้ดูหนังเรื่องนี้ก็เป็นได้ครับ ซึ่งเรื่องราวของการพูดถึงการกำเนิดดวงตาที่ 3 ของ Doctor Strange จะเป็นอย่างไร ติดตามคลิปนี้ครับ
Okay.
Marvel Studios, Doctor Strange in the Multiverse of Madness.
ประเด็นแรกครับ ดวงตาที่ 3 ของ Sinister Strange นั้นบอกถึงอะไรใน Multiverse of Madness นี้ แม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่ตัวแปร Doctor Strange หรือ Sinister Strange เบิกดวงตาที่ 3 ออกมานะครับ แต่เราก็ได้คุ้นเคยกับดวงตาที่ 3 ของ Doctor Strange มาแล้วกับไอเทมที่ชื่อว่า The Eye of Agamotto นั่นเอง ซึ่งใน comic นั้นเนี่ย Eye of Agamotto เป็นเครื่องรางเวทมนต์ที่สร้างขึ้นโดย Agamotto สมาชิกของ Vishanti หรือถ้าพูดตามหลักบาลีสันสกฤตก็คือวิสานตินั่นเองครับสามสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติเฉกเช่นพระเจ้านั่นเองครับ แน่นอนครับ Eye of Agamotto นั้นมักถูกครอบครองโดย Sorcerer Supreme ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ย Agamotto ก็เคยเป็น Sorcerer Supreme หรือจอมเวทสูงสุดนั่นเองครับ ดังนั้น The Eye ใช้เพื่อค้นหาและแสดงความจริง และสามารถเปล่งแสงให้เปิดเผยความจริงได้ทั้งหมด โดยเป็นการฉายภาพเรื่องราวเหตุการณ์นั้นได้ครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีความสามารถที่คล้ายกับการส่งกระแสจิต ซึ่งเมื่อต้องการค้นหาความจริง The Eye of Agamotto จะมาปรากฏอยู่บนหน้าผากของผู้ที่สวมใส่ครับ ซึ่งก็มีความคล้ายกับตัวอย่างของ Doctor Strange นะครับที่ Sinister Strange นั้นได้มีการปรากฏดวงตาที่ 3 ขึ้นมานั่นเอง นอกจากนี้ครับใน comic The Eye ใช้ได้ก็ต่อเมื่อเป็นเวทมนต์สีขาวเท่านั้นนะครับหรือเป็นเวทมนต์ที่บริสุทธิ์ และก็ไม่ตอบสนองต่อคำสั่งของผู้ที่สวมใส่ที่เป็นบุคคลที่ชั่วร้ายนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าจะสามารถใช้ The Eye ได้กับจอมเวทที่มีจิตใจบริสุทธิ์และก็มีวิญญาณที่บริสุทธิ์เท่านั้นเองครับ แต่มันก็มีข้อยกเว้นครับ เมื่อ Baron Mordo ที่ชั่วร้ายเนี่ยปลอมเป็น Doctor Strange นะครับ เขาก็สามารถใช้ The Eye ได้เช่นกันครับ ดังนั้นผมจึงเดาว่าดวงตาที่สามารถปรากฏบนหน้าผากของ Sinister Strange นั้น คือรูปแบบหนึ่งของ The Eye of Agamotto แต่เชื่อว่าหลายคนคงจะเกิดคำถามใช่ไหมล่ะครับว่าทำไม Sinister Strange ที่ดูเหมือนเป็นคนที่ชั่วร้าย สามารถใช้ The Eye นี้ได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องไปรอหาคำตอบกันในหนังแล้วล่ะครับ ประเด็นต่อมานะครับ ดวงตาที่ 3 ดวงนี้เนี่ยสามารถอธิบายการกลับมาของ The Eye of Agamotto ซึ่งใน MCU นั้น The Eye of Agamotto ปรากฏขึ้นในหนัง Doctor Strange ในปี 2016 นะครับ และเรื่องราวของมันเนี่ยก็คล้ายกับใน comic ครับ แต่การใช้งานของมันจะมีความแตกต่างกันกับ comic นะครับ ซึ่งใน MCU นั้น Eye of Agamotto ถูกสร้างขึ้นโดย Agamotto เพื่อใช้เป็นที่เก็บ Time Stone
ย้อนไปหลายพันปีนับจากผู้เป็นบิดาแห่งสายเวท นามว่า Agamotto มหาจอมเวทผู้สร้างดวงตาที่คุณยืมมาใช้แบบมั่วซั่ว
ซึ่งเราก็เคยเห็น Doctor Strange ใช้ Eye of Agamotto นี้ ระหว่างการต่อสู้ที่ฮ่องกงเพื่อหยุด Kaecilius และก็ดอร์มามูครับ และใน Avengers Infinity War เนี่ย Doctor Strange ได้มอบ Time Stone ให้กับ Thanos และเขาก็ได้บทขยี้ Eye of Agamotto ให้เป็นจุนไปแล้วนั่นเองครับ ซึ่งดูเหมือนว่า The Eye of Agamotto ถูกสร้างขึ้นมาใหม่หลังจาก Avengers Endgame แล้วนะครับ ซึ่ง Strange นั้นสวมมันใน Spider-Man No Way Home แม้ว่ามันจะไม่มี Time Stone อีกต่อไปแล้ว แต่ดวงตาที่ 3 ของ Sinister Strange นั้นแสดงให้เห็นว่า The Eye of Agamotto มีความสามารถมากกว่านั้นครับ ซึ่งมันก็เป็นมากกว่าที่เก็บ Time Stone อย่างแน่นอนนะครับ หรือว่าดวงตาที่ 3 ของ Sinister Strange นั้นอาจมอบพลังใหม่ให้กับ Doctor Strange ของเราครับ นอกจากที่ The Eye บนหน้าผากจะใช้แสดงความจริงได้แล้วนะครับ The Eye of Agamotto ยังมอบพลังอื่นๆ ให้กับผู้ใช้ได้อีกด้วยครับ ซึ่งใน comic นั้น The Eye ฉายแสงลึกลับ เพื่อช่วยให้ Doctor Strange นั้นมองเห็นภาพลวงตาผ่านการปลอมตัวครับ รวมถึงมองเห็นการปลอมตัวของพวก Skrull ได้ด้วยนะครับ สามารถดูเหตุการณ์ในอดีตได้ ติดตามสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีตัวตน หรือสิ่งมีชีวิตที่ถอดร่างวิญญาณออกมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้สิ่งมีชีวิตลึกลับที่ชั่วร้ายต่างๆ นั้น มีความอ่อนแอลงได้ สามารถมองเห็นสิ่งที่กีดขวางที่อยู่ข้างหน้าที่เป็นสิ่งลึกลับได้นะครับ และนอกจากนี้เนี่ยยังสามารถสร้าง portal ไปยังมิติอื่นได้ และขนส่งสิ่งมีชีวิตทุกชนิด และทุกระดับพลังไปยังจุดอื่นในจักรวาลได้ครับ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยอาจมีความเกี่ยวข้องกับการข้ามมิติหรือ Multiverse นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ครับดวงตายังสามารถฝังตัวเองบนหน้าผากของผู้อื่นได้อีกด้วยนะครับ และก็ยังสามารถเจาะมิติที่เป็นมิติ Dark Dimension รวมถึงการย้อนเวลาได้อีกด้วยครับ โอ้โห เรียกได้ว่า Eye of Agamotto มีความครบเครื่องมากเลยนะครับ ซึ่งความสามารถเหล่านี้เราอาจจะได้เห็นใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ก็เป็นได้ครับ ประเด็นสุดท้ายครับ Doctor Strange ตัวหลักของเราเนี่ยจะสามารถเบิกดวงตาที่ 3 ของเขาได้หรือไม่นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ Doctor Strange ดูเหมือนจะเป็น The แบกของจักรวาล MCU ครับ จากศัลยแพทย์ระบบประสาทที่มีอีโก้จัดนะครับ จนตอนนี้เนี่ยเขากลายเป็นจอมเวทที่ไม่มีใครเทียบได้ในตอนนี้ แต่ดูเหมือนว่าเขาต้องเรียนรู้เรื่องราวของเวทมนต์อีกมากครับ ซึ่งในหนัง Doctor Strange ในปี 2016 นั้น Ancient One เคยบอกให้เขาเบิกตาครับ ก่อนที่จะส่งเขาผ่านมิติต่างๆ
จงเบิกเนตร
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการตีความเชิงเปรียบเทียบก็ตามนะครับ แต่ Ancient One อาจหมายถึงการลืมตาที่ 3 ของเขาอย่างแท้จริงก็เป็นได้ครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม Doctor Strange ยังสวมใส่ The Eye of Agamotto แม้ว่าจะไม่มี Time Stone อีกต่อไปแล้วนั่นเอง ดังนั้นในหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นั้น อาจจะทำให้เราได้เห็น Doctor Strange ปลุกดวงตาที่ 3 ของเขาให้ตื่นขึ้นมา และสามารถใช้ความสามารถอื่นๆของ The Eye of Agamotto ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับสาเหตุที่ Sinister Strange ได้ปลุกดวงตาที่ 3 ของเขาขึ้นมาแล้วนั้นเนี่ยอาจจะเป็นภาพจำลองของดวงตาที่ 3 ของ Doctor Strange เช่นเดียวกับใน comic ครับที่มันสามารถฝังตัวเองบนหน้าผากของผู้อื่นได้นะครับซึ่ง Doctor Strange อาจจะสั่งให้ไปปรากฏอยู่บนหน้าผากของ Sinister Strange ก็เป็นได้ครับการเดินทางที่จะเกิดขึ้นใน Doctor Strange ผ่าน Multiverse นั้นเนี่ยอาจจะเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดบางส่วนที่ Doctor Strange จะได้เรียนรู้นะครับและเขาอาจจะปลุกพลังใหม่ในตัวเขาเช่นดวงตาที่ 3 ผ่าน Eye of Agamotto นี้ก็เป็นได้ครับซึ่งเราต้องไปร่วมพิสูจน์ความจริงเหล่านี้ไปพร้อมๆกันใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness 4 พฤษภาคมนี้ครับ
Okay. Marvel Studios, Doctor Strange in the Multiverse of Madness.
ก็เอาเป็นว่านี่คือข้อมูลทั้งหมดของเรื่องราวของดวงตาที่ 3 ที่อาจจะปรากฏใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับ ซึ่งถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าหากพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ